สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะเรามาทำการพยากรณ์กันเลยนะคะ ซึ่งดวงดาวที่อาจารย์วางไว้นี้จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะคะ เพราะนั้นจะเป็นดวงดาวในผังเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระอาทิตย์ นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์เดินโคจรอยู่ที่ราศีธนู ไปกุมกับพระเสาร์คู่ธาตุไฟนะคะ แต่เรือนนี้เป็นเรือนอรินะคะ เพราะฉะนั้นความหมายอริเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะ ใครๆก็พอจะทราบแหละว่าอริคือปัญหาอุปสรรคก็ได้ หรือ คือมีศัตรูมีอะไรแต่เราจะไปมองเสียถึงขนาดนั้นไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่ พระอาทิตย์กับพระเสาร์อยู่ในดวงยังมีดาวอีกตั้งหลายดวงอยู่ในผังนี้นะคะ เราก็ต้องมองมุมอื่นด้วย ต่อให้ชาวราศีสิงห์จะตกคำว่าอรินะคะ และกลุ่มกับพระเสาร์คู่ธาตุ อ่าและเป็นเกษตรด้วย ก็แปลในแง่ดีคือปัญหา ที่ชาวสิงห์พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ เป็นคู่ธาตุท่านไม่ได้ยอมแพ้อุปสรรคปัญหา มันดีอย่างคือดีในแง่ของความ อ่าเขาเรียกว่ากระฉับกระเฉง หรือความมุ่งมั่นอ่าคู่ธาตุใช่ไหมความที่จะต้องการชนะกับปัญหาด้วยสติปัญญาด้วยพลังงานด้วย อ่าสมองของตัวเรานี่แหละอ่านะคะ เพราะฉะนั้นหนทางชีวิตทุกคนล่ะค่ะ อ่าถ้าอะไรได้มาง่ายๆมันก็สามารถเสียไปได้ง่ายเหมือนกัน อะไรก็ตามที่เราได้มาด้วยความสามารถ ด้วยความเพียรพยายามถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ได้สักเซสไปทุกเรื่อง แต่อย่างน้อยเอาเรื่องอะไรที่มันอาจจะไม่สำเร็จหรืออาจจะ มีปัญหาที่เรายังจะต้องแก้อยู่เนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับเป็นการเรียนรู้ชีวิต การได้ประสบการณ์จากตรงจุดนี้การเจอปัญหาคำว่าอริแล้วเราจะต้องแก้ไขแบบไหนต่างหากล่ะ นั่นคือมองมุมเสียให้เป็นมุมดีนะคะ เราก็จะยังมีพลังงานที่ในการที่จะอยากทำโน่นอยากทำนี่อยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมองมุมที่จริงอ่ะดาวมันแฝงกันอยู่เนี่ยอย่างพระเสาร์เนี่ย กับพระราหูเนี่ยในมุมคำว่าตีโกนนะคะก็คือนับไปที่ห้าสู่ดาวที่ตีโกนกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมเขาตีโกนกับพระเกศ นะคะพระเสาร์ กับพระอาทิตย์ตีโกนพระเกศพระราหูนะคะแน่นอนแหละพระอาทิตย์กับพระราหูไม่ค่อยจะถูกกันแต่เขาก็ยังมีตัวแปรคือคือดาวเขาไม่อยู่ แค่สองดวงเขาตีโกนเขาก็มีดาว ดวงอื่นที่จะเป็นกรรมการที่จะเป็นตัวแปรในเรื่องราวที่มีปัญหาได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองมุมดีเอาถ้าตามดาวเนี่ย พระเสาร์เนี่ยนะคะตีโกนกับพระราหูพระราหูอยู่ เรือนของพระศุกร์อ่านะคะแล้วพระศุกร์อยู่เรือนของพระฤหัสเห็นไหมฮะ พระฤหัสอยู่เรือนของพระราหูเขาเรียกว่าดาวมันแฝงเรือนกันอยู่ ก็ย่อมจะมีส่วนที่จะช่วยเหลือได้หลายๆเรื่องให้ปัญหาที่เจออะไรก็แล้วแต่มันมีทางออกนั่นเองนะคะเรามาเริ่มดูดาวดวงอื่นที่ ชาวราศีสิงห์อาจจะเจอปัญหาอยู่ช่วง แรกๆของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราไปดูดาวตัวที่คนต้องการรู้มากที่สุดคือดาวการเงิน นะคะคนเราก็ต้องการดูเรื่องเงินเรื่องงานแค่นั้นแหละอาจารย์มองแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ เรามาดูดาวการเงินของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพระพุธ พระพุธจะครองสองเรือนนะคะที่ครองเรือนเดียวก็มีแค่พระอาทิตย์กับพระจันทร์นะคะเพราะฉะนั้น พระ พุธเนี่ยครองตำแหน่งมาจากภพกระดุมพระแล้วก็ลาภะแล้วตอนนี้ไปอยู่ไหน อ่า บุตตะค่ะอยู่เรือนบุตตะบุตตะแปลว่าอะไร ลาภลอยก็ได้นะคะการลงทุนก็ได้การความคิดที่อยากทำโน่นทำนี่อยู่ก็ได้ นะคะก็แปลในเรื่องของ การลงทุนหรือลูกน้องบริวารช่วยเหลืออยู่ก็ได้นะคะต่อให้ดาวพระพุธ จะเดินเป็นประนะคะแต่คำว่าประเนี่ย เขาอาจจะแปลว่าอ่อนแอแต่เราต้อง มองด้วยว่าเขาอยู่เรือนของใคร เรือนคู่ศัตรูหรือเปล่า และดาวมะกุมเนี่ยช่วยส่งเสริมกันหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองแหละว่าการลงทุนครั้งนี้นะคะการลงทุนครั้งนี้ คุ้มค่าไหมนะคะ เจ้าเรือนบุตตะก็คือพฤหัสนะคะไปอยู่เรือน ปัตตนิ แล้วก็โยกกันอยู่ก็แสดงปัตตนิได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลืออ่าลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาหรือใครมีคนรักก็หมายถึงคนรักผู้อุปถัมภ์ก็ได้ ให้การช่วยเหลืออยู่เป็นคู่ วิชาการกับพระศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกับพระอังคารเป็นคู่สมพลเห็นไหมคะว่าท่านยังได้รับความช่วยเหลือต่อให้ท่านจะตกคำว่าอริมันกลายเป็นมุมดีว่าท่านไม่เฉื่อยมากกว่าค่ะ นะคะมุมมองในการลงทุนมีคนช่วยโดยเฉพาะเป็นดาวสุภเคราะห์อยู่ในเรือนดาวพฤหัสสุภเคราะห์ ก็ยังที่จะมีโอกาสได้เงินก้อนโตๆกุมกับพระศุกร์คู่ธาตุน้ำพระศุกร์กับ พระอังคารคู่มิตรเห็นไหมคะว่าดาวเขาแฝงอะไรหลายๆอย่าง ที่ตอบให้เรารู้เรื่องในสิ่งที่เราอยากรู้อยู่แล้วนะคะ ดาวพระอังคารนี่มาจากเรือนอะไรนะคะพระอังคารเนี่ย มาจากเรือนพันธุนะคะพันธุแล้วก็เรือนสุภะ พันธุบุตตะอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าหนึ่งนะญาติพี่น้องครอบครัวก็สนับสนุนด้วยพันธุบุตตะ อ่าเข้ามาแบบช่วยเป็นความคิดช่วยในเรื่องของ เงินก็ยังได้ด้วยนะเพราะมากลุ่มกับพระศุกร์อยู่ก็เป็นพระศุกร์เป็น เป็นเรื่องของเงินพระพุธก็เป็นเรื่องของเงินนะคะ เมื่อมากลุ่มกับเจ้าเรือนพันธุก็เลยแปลว่ามีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง ช่วยเหลือท่านอีกต่างหากไม่ว่าจะช่วยเงินหรือช่วยสติปัญญาเห็นไหมคะว่าเป็นดาวตัวช่วยเหลือกัน ในมุมพระอังคารนะคะและสุภะ ก็แปลว่าการเติบโตความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นในการลงทุนหรือทำอะไรก็จะ ประสบความสำเร็จได้ อย่างแน่นอนนะคะแล้วดาวพระศุกร์มาจากเรือนกัมมะด้วยการงานก็ยังมั่นคง นะคะมีแต่โอกาสดีๆที่จะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะกลุ่มกับดาวสุภะผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะงานท่านก็ย่อมจะไม่นิ่ง นะคะย่อมมีการแบบ แอคทีฟเคลื่อนไหวแบบมีเขาเรียกว่าลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาตลอดเงินก็ต้องหมุนเวียนไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูวันที่สิบกุมภาที่ดาวพระพุธเนี่ยเขาจะเดินขึ้นไปที่ราศีมังกรนะคะ พระพุธก็คือดาวการเงินท่านนี่แหละมาตกคำว่าอริ อ่ะแล้วจะแปลไงอ่ะลาภะก็อริกระดุมพระก็อริ อริแปลการลงทุนนะคะก็เหมือนกับว่าท่านอาจจะ สำเร็จมาในระดับหนึ่งแต่ท่านต้องการมากกว่านั้นก็ได้ อ่านะคะเพราะยังกลุ่มกับตัวท่านอยู่เนาะช่วงที่ย้ายเนี่ยไม่กี่วันนี่แหละเดี๋ยวพระอาทิตย์ตัวท่านก็จะย้ายไป เรือนปัตตนิมันก็เลยเป็นตัวเร่งเร้ากันนะคะคู่ธาตุไฟคู่วิชาการคู่สมพลทำให้เรือนอริเนี่ยมีพลังมากขึ้นในการแข่งขันกับคู่แข่งท่านก็จะไม่แบบกลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นน่ะชาว ราศีสิงห์ท่านมีความรู้สึกว่าท่านต้องชนะลูกเดียวอะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุธเข้ามาตรงนี้ พระพุธมาจากเรือนการเงินก็เลยแปลว่าอริเอาเงินไปลงทุนอ่านะเอาเงินไม่ว่าจะเป็นเงินที่ท่านหาได้ เรื่อยๆกับเงิน โชคลาภเงินอะไรเสน่หาที่ท่านได้ท่านก็เอามาลงตรงจุดนี้แหละนะคะนี่คือเมื่อพระพุธเข้ามาตรงนี้แล้วพอวันที่สิบสามพระอาทิตย์ตัวท่านเนี่ยเดินขึ้นไปที่ราศีกุม แล้วก็มาเล็งหลักท่านอยู่นะคะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้ ตัวท่านได้ได้มาตรฐานเป็นประนะ เป็นปะนะคะแต่ ก็ยังดีว่าท่านมีพระหัตถ์ช่วยอยู่ พระหัตถ์อยู่ตรงนี้นะคะพระหัตถ์เป็นดาวคู่มิตรกับพระอาทิตย์อยู่แล้วเป็นดาวผู้ใหญ่ช่วย ช่วยเหลือนะคะก็เลยมองว่า ดาวสุภะด้วยความดีงาม ความซื่อสัตย์ความที่ตัวท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดอยู่แล้วแหละ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต่อให้เป็นประก็ยังมีคนช่วยเหลือนั่นเองถ้ามองมุมดีนะเออก็ไม่ได้แปลว่าเสียแล้วก็พอมาอยู่เรือนปัตตานีอ่ะนะเรือนของคู่ครองเนี่ย อ่า คู่ของท่านเนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งกัมมะ อยู่กัมมะนะคะก็มองในแง่ช่วยเหลือเรื่องของงานเรื่องของถ้าใครเรียนการศึกษาอยู่ก็ช่วยเหลือพวกข้อมูล เรื่องของความรู้อย่างนั้นก็ได้ก็คือมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้นนะคะเพราะพฤหัสมาอยู่เรือนราหู ราหูมาอยู่เรือนของพระศุกร์ก็เหมือนที่ <coughs> ขอประทานโทษอาจารย์บอกว่าดาวเขาแฝงเรือนกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ได้มองแค่อ่าตัวนี้เป็นปะแล้วเสียตัวนี้เป็นนิดแล้วเสียเนี่ยพระ อ่าพระราหูก็เป็นนิดอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันจะต้องมีการแปลดาวกับ กับภพกับ ดาวตัวอื่นๆอีกต่างหาก นะคะมันก็เลยมองว่าต่อให้เราจะเป็นประเรามีพระฤหัสช่วย เออนะคะมันก็จะกระเตื้องเราอยู่เรือนพระราหูพระพระราหูก็ มีมีพระเสาร์อยู่อะไรงี้มีพระเกศมากระตุ้นอยู่แล้วก็ตีโกนกันอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมตีโกนกับพระศุกร์ อ่านะคะเพราะฉะนั้นดาวไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะดาวมีตัวช่วย ก็จะมองในมุมนั้นไม่ต้องกังวลต่อให้เราจะอยู่ อยู่ตำแหน่งอ่าเขาเรียกว่าเป็นประก็ก็แล้วแต่ท่านมาปัตตนิอย่างเงี้ยเป็นประก็แปลว่าช่วงนั้นท่านอาจจะต้องเหมือนกับเอาอกเอาใจคนรักท่านมากขึ้นก็ได้ อ่าหรือมีการบริการลูกค้าแบบแบบเอาใจลูกค้า มีการจัดโปรโมชั่นก็ได้ในเรื่องของงานอย่างเงี้ย อ่านะคะเพราะว่าดาวการงานของท่านคือดาวพระศุกร์เนี่ย โยกกันอยู่เนี่ยมีการจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าการใช้เทคนิค ความเขาเรียกว่าความสามารถหรือจินตนาการในการสร้างผลงานในในการที่จะดึงยอดดึงลูกค้าเข้ามาสู่ งานของท่านได้ไงโปรเจกต์ของท่านได้ไงนี่ก็คือสุดยอดของการบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจการค้าหรือการงานให้ตัวเองเติบโตแล้วผู้ใหญ่เห็นความสำคัญตรงจุดนี้ได้ด้วยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แบบนั้นมากกว่านะคะ อ่าโอเควันที่ยี่สิบอ่ะ ดาวพระเกตเขาก็ย้ายมาที่ราศีเมษแต่เขาเดินย้อนนะเนาะ อืม ก็ไปกระตุ้น อ่า กัมมะนะเอ้ยโทษทีสุภะนะคะ อ่าในตำแหน่งสุภะก็ยิ่งไปกระตุ้นในแง่ของชื่อเสียงความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง อ่าท่านอาจจะ เขาเรียกว่า อืมจากที่คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ผ่านแล้วมั่งไปสอบอย่างนี้คำว่าสุภะหรือตำแหน่งนี้เราไม่ได้เชื่อไหมอยู่ฟุกได้อาจจะมีคนบางคนที่เขาไม่เอาตำแหน่งนั้นตำแหน่งว่างผู้ใหญ่ให้เราอ่ามันก็เป็นอย่างนั้นได้นะมุมมองคนเรามันมันมีโชคฟุกๆนะอย่าลืมพระเกศนี่เขาเป็นสิ่งปาฏิหาริย์ได้ เออในเรือนคำว่า สุภะไงเออนะคะหรือมีเกณฑ์ไปต่างประเทศก็ได้ ตีโกนกันอยู่ นะคะท่านอยากไปต่างประเทศเอกสารท่านผ่านอย่างเงี้ย ฟุกๆขึ้นมาเพราะพระเกศมาอยู่ตรงสุภะนั่นเองนะคะ พอวันที่ยี่สิบสองดาวพระศุกร์เดินไปที่มังกร พระศุกร์ไปมังกรเนี่ยพระศุกร์มาจากเรือนสหชะ ไปตกอริ สหชะ ไปอริ นะคะสหชะก็คือการติดต่อการสังคม นะคะไปตกอริก็คือ การติดต่อนี้จะต้องค่อนข้างยุ่งยากมีเกณฑ์ที่จะต้อง เอ่อใช้ความคิดมากขึ้นนะคะ สหชะแล้วก็เจ้าเรือนกัมมะด้วยกัมมะอริเนี่ยจริงๆท่านมีปัญหาค่อนข้างจะต้องแก้ไขเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าท่านแก้ไม่ได้ไง ที่อาจารย์บอกว่าดาวเขาถึงกันอยู่ นะคะอย่าลืมว่า อ่า พระราหูเนี่ยเขามีพฤหัสช่วย พระ พฤหัสอยู่เรือนของพระราหู พระราหูอยู่เรือนของพระศุกร์นั่นแหละค่ะอาจารย์ก็พูดวกไปวนมา คิดว่าท่านคงตามได้อะใครที่รู้ตำแหน่งดาวหรือภพก็จะเข้าใจทันทีเลยที่อาจารย์พูดนะ ว่าดาวมันแฝงเรือนกันอยู่นะคะมันก็จะช่วยแบบนี้ ต่อให้พระศุกร์จะมาตรงนี้ก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะจะเสียหายพระศุกร์ก็ยังได้พระพุธช่วยเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ นะคะในเรื่องของเงินเนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนการจ่ายเพราะตกอริจ่ายมากขึ้นแต่จ่ายแล้วคุ้มไหมก็ต้องบอกว่าคุ้ม นะคะคุ้มเพราะว่า พฤหัสอยู่ปัตตานีนี่แหละค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เสียหายอยู่ อ่ามรณะหรือสิ่งเก่าๆเอามาปัดฝุ่นทำขึ้นใหม่ก็ได้มุมมองก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบหก ดาวพระอังคารก็เดินขึ้นไปที่มังกรก็ไปกุมกับพระศุกร์ เอ่อได้เป็นคู่มิตรอีกต่างหากนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่ธาตุคู่สมผลกันอยู่นะคะถึงแม้จะพระอังคารกับพระเสาร์อาจจะบอกว่าคู่ศัตรูแต่อย่าลืมนะถ้าเขากุมกันเนี่ยจะแปลว่าเขาศัตรูไม่ได้หรอกค่ะมันแปลว่าศัตรูต้อง ต้องมาช่วยกันขอประทานโทษนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะพอดีอาจารย์ก็ ไอไอนิดหน่อย เรามาดูต่อนะคะว่าพระอังคารเนี่ย ขึ้นมา ตรงจุดนี้ สุภะ นะคะสุภะอาริอ่ะบางท่านอาจจะมีการเดินเรื่องเอกสารอยู่หรือบางท่านมีคดีความก็ได้ ความหมายสุภะเนี่ยมันแปลเรื่องของคดีความการฟ้องร้องอะไรอยู่ก็ได้นะ อ่า มีเกณฑ์มีเกณฑ์จะเดินเรื่องเอกสารหรืออะไรอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยมันก็แปลได้ได้ค่อนข้างจะหลายความหมายอยู่เหมือนกันนะคะ พระอังคารมาจากเรือนพันธุด้วย นะอาจจะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของท่านอาจเป็นเรื่องญาติพี่น้องเรื่องของคนในครอบครัวที่ที่ทำให้ตัวท่านเนี่ย จะต้องเข้ามาจัดการแก้ไขเพราะตัวท่านจะ เป็นประก็เหมือนช่วยคนอื่นทำเพื่อคนอื่น แต่เป็นแบบมี ใจมีคุณธรรมเมื่อเรามีดาวพฤหัส ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดาวแห่ง นามธรรมดาวแห่งความถูกต้องอยู่ ช่วยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาใครที่มี เรื่องของคดีความเรื่องของเอกสารเรื่องอะไรที่มันอาจจะไม่ได้แปลคดีความก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของการผิดกฎระเบียบอะไรบางอย่างโดยไม่ตั้งใจ อะไรก็แล้วแต่นะคะอืม ก็สามารถคลี่คลายได้ อ่าเพราะในมุมของดาวที่ว่าส่งผลถึงกัน นะคะ อาจารย์อธิบายไปแล้วเนาะการส่งผลของดาวเนี่ยนะคะมองตามได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ยังไงซะ ก็มีทางออกเสมอและเมื่อเจออุปสรรคให้คิดซะว่าอุปสรรคปัญหา มีไว้ให้แก้มีเพื่อทดสอบ สมรรถภาพของท่านในการทำงานที่ท่านมีความอดทนความแกร่งความอึดพอมีสติปัญญาในการแก้ไขพอแล้วท่านจะชนะทุกสิ่งนะคะขอให้ประสบความสำเร็จเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ